ช่วงเวลาที่ผ่านมาในประเทศของเรานั้นนะครับ หลายคนต้องเจอกับอะไรมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยพิบัติแผ่นดินไหวที่ไม่เคยเจอกันมาก่อน ก็ได้เจอกันนะครับ กับวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจเองของบ้านเมืองเรานะครับ ที่ยุ่งเหยิงอีกเช่นกัน ทางรัฐบาลเองนะครับ ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ มีการออกมาตรการหลายอย่าง ที่จะคอยช่วยเหลือประชาชน ไม่ว่าจะเป็นการพักหนี้ ลดดอกเบี้ย หรือว่าออกสินเชื่อฉุกเฉินโดยธนาคารของรัฐก็มีออกมากันอย่างต่อเนื่องครับ สวัสดีครับ พบกับเรา Offline Channel เช่นเคยนะครับ และในวันนี้นะครับ ก็จะมาพูดถึงมาตรการต่างๆจากรัฐนะครับ ที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนอย่างเราๆนะครับ แต่เราอยากจะรู้แล้วใช่ไหมครับ ว่าเขาออกมาตรการอะไรมาบ้าง เดี๋ยวไปตามดูกันครับ โดยรัฐบาลนะครับก็ได้มีการออกมาตรการต่างๆ ผ่านธนาคารของรัฐต่างๆนะครับ เริ่มกันที่ธนาคารแรกอย่างธนาคารธอส หรือว่าธนาคารอาคารสงเคราะห์นะครับ ก็ได้มีการออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้าในพื้นที่ประสบภัย ก็จะมีการลดเงินค่างวด ลดดอกเบี้ย พักหนี้ให้ สาม เดือนครับ โดยเขานั้นจะมีการปล่อยกู้ตรงนี้นะครับ เพื่อช่วยสร้างใหม่ในวงเงินสูงสุด สอง ล้านบาท หรือจะมีการประนอมหนี้นะครับก็จะช่วยลดภาระในช่วงวิกฤตนี้ได้ ต่อมานะครับเป็นมาตรการจากธนาคารพัฒนาวิสาหกิจนะครับ โดยเขาเองก็จะออกมาตรการพักหนี้สำหรับผู้ที่ประกอบการรายย่อย หรือว่าผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ โดยจะให้พักหนี้เงินต้น พักดอกเบี้ย เป็นระยะเวลา สิบสอง เดือนด้วยกัน หรือจะให้เป็นสินเชื่อฉุกเฉินนะครับ ในวงเงินสูงสุด สองแสน บาท ผ่อนชำระคืนได้ภายใน สาม ปีครับ ก็จะช่วยลดภาระให้กับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นะครับ ที่ได้รับผลกระทบให้พอทุเลาภาระหนี้สินลงได้ ต่อมานะครับ จะเป็นบริษัทเพื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือว่าที่เรียกกันว่าบสยนะครับ ตรงนี้นะครับจะช่วยพักชำระค่าธรรมเนียม หก เดือน พักชำระค่างวด สาม งวด ก็จะสำหรับลูกหนี้ เอส เอ็ม อี นะครับ ที่ได้รับผลกระทบโดยตรง ต่อมานะครับจาก Exim Bank นะครับหรือว่าธนาคารเพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทย จะช่วยเหลือในเรื่องของเงินกู้แบบระยะสั้นนะครับ และก็เงินกู้แบบระยะยาวด้วย เพิ่มวงเงินหมุนเวียนชั่วคราว สูงสุด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันครับ ให้ขอวงเงินเพิ่มเติมได้ เพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่ตกอยู่ในวิกฤตทางด้านการเงินครับ และนี่นะครับก็เป็นมาตรการหลักๆจากรัฐบาลนะครับ ที่จะออกมาช่วยเหลือประชาชนที่ตกอยู่ในวิกฤตต่างๆนะครับ โดยเฉพาะวิกฤตภัยพิบัติที่ผ่านมานี่เอง ไม่ว่าจะเป็นทั้งทางตรงและทางอ้อมนะครับ ซึ่งใครที่กำลังตกอยู่ในสถานการณ์นี้ ลองไปติดต่อสอบถามกันดูได้นะครับ กับแหล่งเงินจากธนาคารที่เราบอกไปนี้นะครับ ที่เป็นธนาคารจากรัฐ ซึ่งเราเองนะครับคิดว่าน่าจะพอช่วยกันได้บ้าง และก็ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัย และผู้ที่ตกอยู่ในวิกฤตการเงินด้วยนะครับ ยังไงแล้วนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง Offline Channel ของเราไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับและในคลิปหน้าจะมีเรื่องราวของเงินเรื่องของสินเชื่อต่างๆอย่างไรนะครับจะนำมาบอกกล่าวเล่าให้ฟังกันอีกเช่นเคยครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับและมีเงินสุขภาพแข็งแรงนะครับเงินไม่ขาดมือเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ